สวัสดีครับวันนี้น้องคอปเตอร์จะมาถ่ายคลิปปลากัดกัดกัน
ดูปลากัดเราก่อน อันนี้ปลากัดสายพันธุ์อะไรครับลูก
ลายสวยงาม
สายสวยงามมันมีชื่อยัง
มีแล้ว
ชื่อ
แดงแรงฤทธิ์
เบย <laughs> เอาใหม่ชื่ออะไรนะ
ไอแดงแรงฤทธิ์
แดงแรงฤทธิ์ <laughs> อ่ะว่ามา ว่ามา มันสวยอะไปเอามาจากไหนบอกก่อน
พี่เขาแถม
ฮะ สวยว่ะ
ก็ก็ไปเดินถนนคนเดินแล้วแล้วเห็นอ่ะก็เลยชอบก็เลยซื้อมา
ถนนคนเดินที่ไหน บ้านไผ่เหรอ
บ้านไผ่ ตัวนี้แถม
แถม อันอันนี้ของแถมป่ะ
ฟรี ฟรีตัวนี้ฟรี
เฮ้ยมันสวยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ซูม เฮ้ยสวยว่ะเตอร์
ไหนแม่ซูม
อ่ะดูเตอร์เตอร์ดูในกล้องอ่ะดูดูดู
เออสวย
สวยไหมสวยไหม
สวย
มันกัดได้ไหม
ไม่ได้มันเป็นสายสวยงาม
เหรอ แล้วเราขายไหม เอาเขาแถมมาก็ขายไปตัว
ยังไม่มีตัวเมียเลยมีแต่ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้เหรอ
ใช่ตัวผู้หมดบ้านเลย
แล้วที่บ้านมีกี่ตัว
มี ประมาณ เจ็ด
เจ็ดตัว อ๋อ โต้จะทำฟาร์มปลากัดเหรอ
ไม่มีตัวไม่มีตัวเมียยังเพาะไม่ได้
เหรอ ก็ซื้อมาตัว
ถ้างั้นก็ให้พี่พี่ สั่งเอาตัวเมียมาให้เลย
ว้า <laughs> เขาจะมาให้เตอร์ยังไง <laughs> พี่เขาจะมาให้เตอร์ยังไง เตอร์ก็ต้องไปซื้อตัว เดี๋ยวต้องเพาะเองก็ได้มั้งคอปเตอร์แม่ว่านะ
มันแพง
เหรอ เคยถามราคาแล้วเหรอลูก
เคยซื้อแล้ว
เท่าไหร่
หกสิบ
แล้วมันตายไหม
อ้าวถ้าพูดว่าไม่มีตัวเมียก็คงตายแล้วมั้ง
เหรอ มันมีอยู่คลิปหนึ่งอะคลิปประกาศธงชาติอะ พี เอฟ ซี เตอร์พี่ๆเขาดูตั้งหกพันฝ่าน่ะ ขอบคุณพี่ๆเขาอย่าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามช่องคอปเตอร์ครับ
อืม สายกัด
อ่ะเอาตัวไหน เอาตัวนี้จบแล้วล่ะเอาตัวใหม่ตัวใหม่ ค่อยๆค่อยๆอ่ะตัวที่สอง อ่ะไหนไหนไหน ทำไมมันน้ำดำปี้ปี้อย่างนี้ลูก
เนี่ย
ไหนดูไหนไหนคอปเตอร์ชี้ด้วยตัวไหนคืออะไรเป็นอะไร อันนี้คือตัวไหนนี่ไข่กัดเออคือบงามแท้ มันไม่งามเลยมัน
มันกัดกันไง
เหรอ
ใช่
มันกัดกันเออแต่แม่ชอบใส่สวยงาม
เดี๋ยวรอให้มันขู่ใส่กันก่อน
เผื่อเผื่อไปว่าอะไร
ให้มันขู่กันก่อน
อ๋อขู่เออเราก็ฟังว่าเผื่อ นี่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 มันสีไม่สวยเนี่ยอุ้ยมันมันมีแสงด้วยที่ที่คีบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดเอาอันนี้ปิดก่อน
ปิดให้มันยังไง ปิดให้มันไม่เจอกันนะดิ
ไม่ใช่ปิดให้มันปรับก่อนปรับสภาพ
ปรับสภาพน้ำเหรอ
แล้วก็เปิด
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
เหรอ มาละมาละ มันนิ่งเลยอะ เดี๋ยวแม่ดู ไอเตอร์ อันนี้มันชื่ออะไรลูก
ไหน
ไอตัวเนี้ยตัวตัวที่อยู่ในกล้อง ตัวนี้ชื่ออะไร
ไอ้เขียว
แล้วบักอันอะไร
นั่นไงผือแล้วน่ะไอ้เขียว
บักเขียวไอ้เขียวไอ้เขียวผือไอ้เขียวผือ
น่ะ
เฮ้ยไอ้เขียวผือแล้วลูกเอ้ยไอ้หางหางมันสวยเนาะ เออแต่แม่ชอบปลากัดสวยงามมากกว่าอันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ น้ำมันขุ่นหรือว่ากล้องแม่ไม่ชัด
น้ำ ไอ
อ๋อกล้องกล้องไม่ชัด
ไอ้น้ำเงินแดง
น้ำเงินแดง
ใช่
ตัวน้อยแล้วตัวผู้เหรอ
ใช่
แล้ว
น่ะผืนแล้ว
มันจะกัดไม่จับลง ลงโถเดียวกันมันก็จะกัดกันตายเลยนะเตอร์ แต่ว่าดู
เมื่อวานแม่ไม่มาน่ะมันกัดกัน
รอแม่ไม่ได้มาใช่ใช่ก็ไม่รู้ว่าเตอร์เอาปลากัดมาเนี่ยหรอก เห็นไหมก็นัดพี่พีทว่าจะมาวันนี้ เห็นไหมอุ้ยสวยเชียว ไอ้ตัวนี้มันมาเดี๋ยวตัวนั้นไม่มาเลยหนู คอปเตอร์ดูดูตัวตัว
มันตื่น
ฮะมันตื่น
มันตื่น
รอสองตัวนี้ กัดกันแล้ว มันเคยลงแบบ ลงในถังเดียวกันแล้วลงในในขวดเดียวกันในสนามเดียวกันไหม
เคย
เหรอ แล้วนี่มันหางมันแหว่งมันกัดกันปะเนี่ย
ใช่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้ยสงสารมันไหม แล้วมันจะงอกไหมหางมัน
ซูม
เอาซูมครับครับลูกอ่าโอเคโอ้แม่ก็ไม่ได้ซูมพอแล้วมั้ง อุ้ยเบลอเลยว่ะ
อันต่อไป
เอาตัวต่อไปเอาเอาซูมเอาตัวนี้หาย
อ๋อนี่ไง
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวแม่ขยับอ่าโอเค
แม่เข้ามาดูข้างบนเลย เข้ามาดูข้างบน
อ่ะ
ไอ้เขียวกัดหัวไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะ ไหนเขียวอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิ เนี่ย
มาดูดิเตอร์
นี่
พอแล้วลูกพอแล้วจับเบาๆ เห็นปะ อ๋อแบบนี้ใช่ปะตัวนี้น่าจะดุนะ
ใช่ มาดูไอ้น้ำเงินต่อ
ไอ้ไอ้น้ำเงินตัวนี้ใช่ไหมน้ำเงินหางแดงโอ้ยมันโดนกัดจนหัวมันเป็นแผลหรือเปล่าเตอร์
ใช่
ใช่ไหม
ไอ้เขียวกัดคนเดียว
เหรอครับโอ้ ใช่ไหมใช่ไหมหัวมันเป็นแผลตัวนี้ใช่ไหมคอปเตอร์
ใช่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 
แล้วรักษามันยังไงบัดทีนี้
ก็ใช้เกลือทะเล
เอามาทำอะไรเกลือทะเล เอามาเอามาโรยว่า
มีอะไรจะบอก ไปซื้อเกลือที่ตลาด
เกลือ
ลืมลืมเกลือ
อ้าว
ถุงละยี่สิบ
อ้าว
เสียเงินฟรีเลย
อ้าว <laughs> เกลือไปซื้อเกลือทะเลเหรอ
ใช่
ไปเอาตังค์ให้เขายังให้เขาแล้ว
อ่ะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เอาเกลือมา
อืม
เกลือทะเลเนี่ยเหรอ
เรือแดงเรือแดง
อ่ะนี่ไอ้แดง อันนี้มันโดนเกลือปะอ๋อไม่ใช่มันใสสวยงามเนาะอันนี้เขาจะเป็นออกแนวใสสวยงาม
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
เอ้ยสวย
ในกล้องเหมือนสีชมพูเลย
ใช่
จริงๆมันเป็นสี แดง
อ่ะ
ลองลงลองเอาลงกันแบบปลาตื่นดิ
อันนี้ตัวแดง เออเดี๋ยวมันก็ตื่นกันดิเตอร์เอามาใส่จะจับรวมกันยังไง อันนี้จับโอ๊ยเตอร์มันจะกัดกันไหมนั่นน่ะ อันนี้คือจับจับกัดกันเลยเหรออุ้ยตาย
สีน้ำเงินตื่น น้ำเงินตื่น
เฮ้ยเฮ้ยมันมันเตอร์มันมันมันแบบ ตัวเฮ้ยมันมันจะกลัวกันแล้วนะครับเตอร์
ก็ไอ้น้ำเงินตื่นอ่ะ
โอ้โอ้ อ๋อไอตัวเล็กมันวิ่ง
ก็ตัวนี้มันใหญ่กว่า
อ๋ออันนี้มันกลางเฮ้ยมันมันมัน อ๋อเหรอ เอาเตอร์ไปจุ่มมันมาทำไมยกมันมาทำไมแยกแยกใช่ไหม
ดูสี
ฮะ
เดี๋ยวจะให้ดูสี
อ๋อให้ดูสี โอ้โหน้ำเงินเลยนะน่ะคอปเตอร์มันจะเมามือเตอร์ไหม
แม่แม่
ไหนไหนดูเดี๋ยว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 
ดูนี่
เดี๋ยวแม่ซูมให้ชัดๆมือเอามือนิ่งๆดิเตอร์ เห็นละ อ่ะ จอม ตายตาย ปลากัดเฉามือเตอร์แน่เลยเอ้า <laughs> พอแล้วมั้งหนู มันสิบ่ตายบ่เตอร์อ่ะโอเคเออจับแยกก็เออสงสารมันมันวิ่ง
นี่ไงออกสีแล้วเนี่ยดูดิ
ไหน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 
ออกสีแล้ว
รอ เออ ใช่ใช่มันจะมีหางแดงๆด้วยใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับ
หางแดงกับน้ำเงิน
อ๋อเออหางมันแหว่งไปนะ
ก็มันกัดกับไอตัวนี้ไง
อ๋อโอเค
นี่แต่สีนี้ไม่มีวันซีด
ทำไมสีแดง
มันมันติดมันติดหนึบเลย
รอไอ้สีแดงเนี่ยนะ
สีมันติดหนึบใช่
อันนี้ประกาศอันนี้คือตั้งใจมาโชว์ประกาศสีแดงชื่อแดงแรงฤทธิ์ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็อันนี้คือเจ้าน้ำเงินกับเจ้าอะไรนะแม่จำไม่ได้ละ
เจ้า
ไหน
แดงฟ้า
ไหนไหนเจ้าไหนแดงฟ้าไหนชี้แดงฟ้าแล้วอีกตัว
เขียว
ไอ้เขียว อ๋อยักษ์เขียวเปล่า
เอ๊ะไม่ใช่จริงๆมันชื่อเขียวขาวเพราะข้างล่างของมันมีสีขาวด้วย
เหรอครับ
ดูดิแม่
อ่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดู ไหนลูกไหนไหนตรงไหนแม่ไม่เห็น
นี่ไงข้างล่างตรงเนี้ย
ครับครับ
เห็นไหมสีขาวอ่ะ
ครับ
ซูมเลย
เออเดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวคอปเตอร์ โอ้ย
เห็นไหม
เห็นเห็นอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วลูกโอเค
อืม
เออเออเออ
เผื่อคนดูไม่เห็นไง
เอาเหรอเออเอออ่าอ่าโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วสวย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 โอ้ยชัดเจนคอปเตอร์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เลิศพอละพอละเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเฉามือ
เออลืมบอกลืมเอายังแม่
เอาละอาจจะ เดี๋ยวนะ
พี่ครับผมลืมบอก
พี่ๆครับ ผมลืมบอกครับ
ฝากเพาะปลากัดด้วยนะครับส่งตัวเมียมาเดี๋ยวผมเอาตัวผู้ของผมเพาะให้เอง
เหรอไม่เข้าใจเอาใหม่พี่ๆครับ
พี่ครับ
ก็คือเตอร์จะรับเพาะพันธุ์ปลากัดให้เหรอครับ
ครับ แต่แต่ไม่ต้องเอาตัวผู้มานะครับ เดี๋ยวเตอร์เอาตัวผู้ของเตอร์เอง
อ๋อ ก็คือให้เอาตัวเมียส่งมาให้เตอร์พี่เขาจะส่งมายังไงอะ
เอ้า ก็ไปรษณีย์รับส่งปลากัดไง
หรอแล้วมันไม่ตายเหรอลูกแล้วพี่พี่เขาทำได้ปะ
ก็พี่เขาก็ไปหาไปรษณีย์แล้วก็เถียงกันแล้วก็จนกว่าจะได้
แล้วเถียงกันทำไม <laughs> เอาที่อยู่เตอร์อะไรแล้วก็เถียงกันจะไปเถียงทำไมล่ะลูกส่งไปรษณีย์ต้องเถียงกันด้วยเหรอ
แล้วแล้วก็บอกพี่ไปรษณีย์ว่าส่งปลากัด
มาให้เตอร์แล้วที่อยู่เตอร์อะไรครับลูก
ฮะ
ที่อยู่เตอร์ให้ส่งไปที่ไหนลูก
ที่บ้านพี่พีท
เอาเหรอ บ้านที่เพชรอยู่บ้านไหน
มันวัว
ตำบล เอาสิจะ
ขอนแก่น อืม
<laughs> ตำบลกดขาว
ตำบลกุดขาว
อำเภออะไรลูก
มัญจาคีรี
ครับผมจังหวัด
อำเภอ
อำเภอมัญจาคีรีถูกแล้ว
แล้วก็
จังหวัด
ขาว
จังหวัดขอนแก่นลูก
จังหวัดขอนแก่น
ครับผม แล้วเบอร์โทรใครดี
พี่พีท
เลิกครับเบอร์โทรพี่พีทใช่ไหม
ใช่
อ๋อให้ให้งั้นก็ให้ทักทัก ทักคอปเตอร์มาที่ทูบก่อนเนาะที่ช่องนี้ก่อนเนาะ
ถ้าพี่พีทเบอร์โทรพี่พีทเบอร์โทรอะไร จำไม่ได้
เอาอย่างนี้ก็ให้เขาทักทักทักมาก่อนในในช่องแล้วกันเนาะถ้าพี่ๆเขาสนใจเนาะ อ่ะขอบคุณพี่ๆเขาก่อน
ขอบคุณครับ
ติดติดตามคอปเตอร์ด้วยนะครับผม
ติดตามคอปเตอร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายพี่กันสวัสดีคร
บ๊ายบาย สวัสัดีครับ
บเราพบกันใหม่วันไหนอีกที
วัน เปิดเทอม
เปิดเธออาจจะเปิดวันไหนลูก
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า เดือนหน้าป่ะหรือเดือนนี้
น่าจะเดือนนี้มั้ง
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพี่ๆก่อนมองหน้ากล้องดีสิลูกสวัสดีครับอีกรอบ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม